กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องอาซันแคมไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้อาซันก็จะมา <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแบบเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วคลิปเกี่ยวกับ Minecraft เนี่ย โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฆ่าซอมบี้ก่อน ปลาน่ากิน กินปลาก่อน ตกพึ่งตัวไปตกได้ ผลผลิตดีเหรอครับ คุณลุง ผลผลิตของคุณลุงไม่เห็นดีเลยอะ โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ โอ้ย creeper แมมว้าย creeper โอ้สวยแล้ว ฮะ แมวน่ารักจัง แมวกินปลาไหม แมวไม่กิน โอ้โห เสียงกินล่อ creeper มาดิ creeper มาดิ มาดิระเบิดดิระเบิดดิระเบิดดิ โอ้โหระเบิดจนตายอ่ะเอ้า เอ้า ตายครับตาย โอ้ย สวยแล้ว ผมตายครับทำยังไงดี ทำยังไงดี โอ้ย
บอกท่านผู้ชมสิ
โอเคนะคะท่านผู้ชม โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เสียงน้องผมนะครับ จะไปทางไหนดีนะไม่มีทางไปอะรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อกี้ก็ตาย ตายทุกรอบ ตายทุกครั้ง ตายอย่างเดียว ตายล้วนๆ ตายทุกรอบเลยอะแม่งตายทำไมเนี่ยโอ๊ยตายก็ตาย มีแต่ตาย มีแต่ตายโอ้ยเรากลับมาถึงหมู่บ้านของผมไปแล้วนะครับ นี่หมู่บ้านของผมนะครับ แล้วนี่ก็คือบ้านของผมนะครับ วงกลมนะครับ บ้านของผมนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ โอเคนะครับ ไปไปไปทำกัน ไม่ต้องสนใจเสียงครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำเอาไว้ดูอะไรกันนะครับ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้แล้ วทุกคนออกจากหมู่บ้านไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้วไม่ออกอ่ะไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ หนีหมดเลยเกลี้ยงคนในหมู่บ้านนะมีใครบ้าง
มีคิปเปอร์
โอ้โห ตาลุงจมน้ำ สวัสดีครับคุณลุงคุณลุงคุณลุงเดี๋ยวผมจะเอาน้ำให้ คุณลุงเกือบตายแล้วผมไม่อยากเสียคุณลุงไปผมรักลุง ลุงชื่ออะไรอะครับ มาลุงขึ้นมาได้ไหมลุง
ชื่อว่า
เฮ้ยลุงตาแก่ขึ้นมา
ลุง
ลุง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 ไม่ขึ้นเหรอนี่ลุงเป็นอะไรเนี่ยลุงไม่ยอมขึ้นเนี่ยฮะ
เล่นน้ำ
หมายถึงลุงอย่าเล่นน้ำเดี๋ยวลุงตายเข้าใจไหมครับ อุตส่าห์ช่วยอะเนี่ย ขึ้นมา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 มาขึ้นมาจะขึ้นไหมคุณลุงเออขึ้นมาดิ โอ้โห เล่นกับใครไม่เล่น
ไปตีคุณลุงทำไมเนี่ย
เอาตีคุณลุงมันก็ไม่ผิดนะไททันเพราะเราต้องการจะตีเขา
นี่ฆ่าเขาหรือเปล่า ฆ่าเขาเหรอฮะ
เดี๋ยวพี่ไททันลงบน YouTube ได้ไหม โอเคนะครับอันนี้ก็ไททันนะครับ นายไททันพูดดิ
อันนี้คือแท้นะครับ
โอเคนะครับ พี่เอาลง YouTube โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกับไททันกันเลย ไททันจะพูดอะไรก็ได้
ที่ขอเป็นโหลดห้ามขอไปขอก็ว่าขอโหลดเหมือนพี่ฟังได้ไหม
นี่ครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะให้ไททันควบคุมกันนะครับมาไททันไททันจะเอาอะไร จะเอาดาบอะไร จะเอาชุดเกราะเพชรไหม เอาชุดเกราะเพชรเหรอไททัน
ครับ
พูดหน่อยจะเอาชุดเกราะเพชรไหมครับ
ไม่เอาธนูครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราต้องใส่ชุดเกราะก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ใส่เราจะตายนะครับ
ไม่ตายหรอก
พูดจะไม่ตาย
ท่านผู้ชมเราจะตายกันแล้ว
โอ้ย ร้อน ไททันไปเปิดพัดลมให้หน่อยสิ
นี่นะ
นั่นน่ะตรงนั้นนะครับ
ท่านบอกว่า ท่านผู้ชมจะตายแล้วนะครับ จะตายแล้ว
ท้องร้อง
นี่ทำไมมันไม่ถึงหมาเราเนี่ย
ถึง
จะถึง
เราเป็นนักรบอัศวินเดือนดาบนะครับ
ทุกคนครับ
เอ้ยเบาๆครับ
คนครับ เราจะตายกันแล้วครับ
ไม่ต้องพูดครับ โอ้ย ไททัน อันนี้คือผงที่ทำให้เป็นควันนะครับเอาไว้ป้องกันตัวนะครับทำให้ creeper ไม่เห็นโอ้
คือว่า จะตายกันแล้ว
อย่าพูดได้ไหมครับ โอเค คลิปนี้เราก็จะไม่ค่อยมีสาระนะครับ คลิปนี้ก็จะเล่นไปเล่นๆนะครับผมแค่จะมาโปรโมทบ้านใหม่ของผมนะครับตอนแรกเห็นผมอยู่ในเกาะเล็กๆแต่ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้าน แล้วนี่คือนาของผมอุ้ยข้าวโตเร็วจังอะ จริงๆผมกำลังจะใช้เจ้านี้ มันคือผงที่ทำให้ข้าวโตเร็ว มันเขาเรียกว่าผงยาพิษนะครับ
เอ๊ะข้าจะง่วงนอน
ก็นอนสิ โอเคนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ มา โอ้ผมยังกินไม่ได้เนาะผมยังไม่หิว คือเกม Minecraft นี่มันไม่ค่อยมีอะไรสนุกเลย นะครับมันก็สนุกอยู่นั่นแหละ มันยังนอนไม่ได้อะครับ
มันยังนอนไม่ได้ครับ
ใช่มันยังนอนไม่ได้
ไอ้แกะ
ไอ้แก เฮ้ยผมว่าผมจะปลูกแครอทอะ เฮ้ยเราสามารถเลี้ยงแกะได้
เอาไปเข้าในบ้าน
ได้เดี๋ยวเอาไปเข้าบ้าน เราจะเลี้ยงแกะกันนะครับคราวนี้ผมคิดออกแล้วเราต้องเลี้ยงแกะ
เอาไปใส่บ้านเลย
แต่ว่าเราต้องกัดบริเวณนะครับเดี๋ยวแกะมันจะมากินข้าวเรา ไททันอย่ารีบร้อนสิครับ
ไม่ได้รอด บอกว่าเอาแกะเข้าบ้านเลย
ไม่ใช่พี่หมายถึงไททันก็อย่ารีบสิ อย่าเพิ่งเอาแกะเข้าบ้าน ยังเอาเข้าไม่ได้
เอ๊ะ ทำอะไร
ก็กั้นบริเวณไง
มันจะไม่กินข้าวเราใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวแกะมากินข้าว
มันจะเปิดประตูเป็นไหม
ถ้าเกิดแกะมากินข้าวเราก็จะว่าแกะ ตรงนี้คือตรงข้าวของเรานะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงแกะกันเลยนะครับ
พยาบาล
อะไร
ทำกำดักให้ภัยมาตกเลยไหม
พี่กำลังหาคำว่าชีพอยู่ ชีพไหนเนี่ยแกะเนี่ย อันนี้ใช่ชีพไหม
ไปดูสิ
ไม่ได้อ่านว่าชีพเลย ไม่มีอะไรอ่านว่าชีพเลยแต่ก็ อยู่ไหน ไหนเนี่ยแกะแกะ แกะ มีฟ็อกไม่ใช่ชีพ พี่กำลังจะหาแกะให้ท่าน
อะไร
หาแกะอยู่
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ก็พี่หาตัวแกะอยู่ไง
แกะอยู่ไหนเนี่ย
ตัวนี้น่าจะเป็น
เนี่ย แกะมั้ง
โอ้ยเสกตัวอะไรมาเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่มากจะบอกให้ โอ้โหชื่ออะไร
เสียงดูเสียงมัน เสียงมันโหดร้ายมาก
โอ้ มันจะฆ่าเราไหม
คราวนี้เราจะมาศึกกับเจ้าตัวสีขาวนะครับ
มันไม่ใช่บีแคท
ว้ายออกไป โอ้
เฮ้ย
มันพ่นไฟไททัน พี่บอกอย่างหนึ่งเลยมันพ่นไฟ
โอ้โหมันโหดไหมอุ้ย ปล่อยให้มันลงน้ำไปเลยไหม โอ้ โห
ว้ายออกไปยังไม่ทันทำอะไรเลย เออตาย
พ่นไฟมาค่ะ
คุยแบบนี้ก็ดีสิสนุกครับท่านผู้ชม
ตัวอะไรนะ
ถ้าเสียทำก็จะไม่
ตัวอะไรอ่ะ
เก่งเอ็งทำอะไรเอ็งทำบ้านข้าอุ้ยโอ้ยไม่ไหวละ ฉันไม่ได้สนิทกับแก ไปแล้วหนีแล้วอย่ามาโอ้ยอย่ามาพ่นไฟใส่บ้านข้า เอ๊ะแก
อะไร โอ้ย
กลับ
ยิงเลย
อู้ตายครับ
ใจร้ายไหม
ไม่ได้ใจร้ายเลยโอเคนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดใครอยากดูคลิปต่อก็พูดกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อนด้วยนะครับไปแล้ว
ว่า
บ๊ายบาย